ขอกำลังใจขอแสงจากพ่อแม่พี่น้องที่อยู่หน้าเวทีวันนี้ ช่วยส่งทะเลดาวท่านละหนึ่งสามร้อยกว่าชีวิตเก้าปีหมอลำใจเกินร้อย แล้วก็อีกสองชีวิตน้อยๆผู้ใดเป็น เอฟ ซี น้องเพชรน้องพลอยเสียงดังๆในจ้า ขอบคุณพี่น้องที่เอื้ออาทรและก็สนับสนุนนะครับมาให้กำลังใจทุกครั้งทุกเทือหมอลำใจเกินร้อยบ่มีหยังตอบแทนพี่น้องนอกจากผลงานการแสดงที่พวกเราอัปเดตแล้วก็ปรับเปลี่ยนสคริปต์อยู่เสมอนะครับช่วงนี้ฝากตอนพี่น้องมอบความสุขกับพี่น้องสิว่าหมอลำใจเกินร้อยมิตรผู้เฒ่าจังไดมิตรดาวลุงมิตรวัยรุ่น
มีแต่พระเอกนางเอกรุ่นอแอแอ
มาเอาใจพี่ๆน้องๆของเงาปกติกันยุทธทางบ้านเฮานี่เล่นตลกหรือว่าเป็นในรูปแบบล่ำเรืองแต่ว่ามามาหาพี่น้องภาคกลางภาคตะวันออกนี่เตยอย่างเดียว
แมนค่ะ เตยอย่างเดียวม้วนอย่างเดียวโดยเฉพาะพี่น้องพัทยานี่มักม้วน
เตยให้เตยขาด
เตยโพดเตยโพ
เมื่อนี้มาดามกับมาหลาย
ขอเสียงเมียฝรั่งเร็วๆอ่า
โอ้ยมาอ่อนซ่อนมาดามเทนอเนาะ
อ่อนซ่อนอยู่มาดามเจ้าคือว่าผิดกันกับมาดามสวีทซะเลย
อีอีหยังก็
ฮะ คือได้ยินข่าวว่าผิดกันกับเมียฝรั่งบ่ ฮะ
เบ้าซื่อๆซะ
ว่าหยัง
บอยศิริชัยนี่ตะกี้นี่หากินน้ำมาดามน้ำเมียฝรั่งดี
เออ
โชคดีที่ไปเจอแต่คนดีๆเจอแต่คนใจดี
เอาละล่าสุดล่ะ
อีภาคตำมันเนี่ยละพี่กูผิดมันผู้เดียวนี่นะ เบ้าเลยว่าพี่น้องพัทยาพี่น้องภูเก็ตหรือพี่น้องไปอยู่ต่างประเทศนี่
เออ
ปกติไปต่างประเทศจนวันหล่อนแหลกเลยเนี่ย
เออ
ไปหูทุกตอกทุกซอกทุกซอยมีแต่คนใจดี
เออ
มีแต่อีผีบ่อยากแล้วมันผิดกันกับกูอะ เบ้าซื่อๆซะเกิดมาเกิดมาบ่เคยผิดกันกับคนจากเถื่อ
เออกะทิศูนย์แห้งเติบไปดอกด่าเขาจนว่าเสียงเหียบกูเงินละ
ขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อมือนี้เสียงแหบ
เพราะว่า
ย้อนวดากันกับมาดามเลดี้
จักสิศูนย์บ่ศูนย์สั่นทดทดอยู่โคตรหมาสีโคตรแมว
ไม่ต้องเว้าไปหาความหาย
เออ
ขันย่ามคนมันหลุดมาเนี่ยมันบ่ได้มันบ่ได้สนใจอีหยังแล้ว
เออธรรมดาละ
บ่ได้คิดว่าผู้ใดสิคิดว่าจังใดนี่ใส่ไปเลยเต็มที่
ใส่แม่มันอยาก สิภาษาหยัง
หน้าเวทีคือกันล่ะพี่น้องข่อยกระไหลคือกันเสื้อว่าหน้าเวทีมือนี้มีแต่ไทยเดียวกันกับข่อยเด้อสิบอกให้ คันมูเจ้าบ่ไทยเดียวกันครับข่อยมูเจ้ามาบ้าแมนบอขอเสียงคนมักย่องเนจ้า
ขอเสียงคนมักสอดรู้สอดเห็นเรื่องผู้อื่นเนี่ยค่ะ
บ่ต้องเว้าไปหมองมันสิบ่มวน
เป็นหยัง
มองเฮาใจเกินลอยนี่บ่มีดราม่า
เออ
เอาแต่หมองมันมวนซืนโฮเซลมาเติมพลังให้กับพี่กับน้อง
ค่ะ
ช่วงนี้พี่น้องมวนกันต่อกับศิลปินจากเมืองหมอแคนแอนอรดีครับ
มาแล้วมาแล้ว
สวัสดีอีกรอบหนึ่งจ้า เมดเล่ยาวๆกับแอนอรดีในช่วงนี้
หนึ่งชั่วโมงเต็มๆกับแอนอรดีครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่มาในวันนี้นะฮะขอให้มีความสุขหลายๆเด้อ
ขอบพระคุณภาพแดงโปรโมชั่นด้วยนะคะ ถือขันห้าบูชาด้วยความตั้งใจ กราบพระเจ้าใหญ่ศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองซัมสูงขอบารมีหลวงพ่อโปรดช่วยพยุงเส้นทางสายนี้ให้มีผู้คนเมตตาจากวันนั้นนาเริ่มต้นมาจากสีกระดวดโรงเรียนเชิญชวนและไปประกวดแข่งวงดนตรี ชิงช้าสวรรค์รายการนั้นได้ออกทีวียืนบนเวที ให้มีความฝัน
อะไรนะ
เล่าบอกว่าขอยอย่านอนกับเจ้าหลายแล้วเจ้าจอยเบิดแล้วพะนะ ไม่มีวันนั้นก็คงไม่ถึงวันนี้ยังจำได้ที่เส้นทางของสาวหมอลำหลายเวทีที่ให้โอกาสชี้นำผู้มีพระคุณทุกท่านหนูยังจดจำแฟนเพลงประจำสนับสนุนหนูไม่เคยลืมหนูจะไม่ลืมไม่ลืมแฟนแฟน เสียงลำใส่แค่กอดอ่อนเอาเสียงลำมาออดอ่อนขอพ้นไหวพระเจ้าใหญ่ไปรับพระได้แฟนลำทรงอยู่ถนอมไว้ใครอยู่นานอยู่ในวงการขอให้ได้ดังแฟนคือพลังช่วยชุบชีวิตแอนอรดีไม่ลืมพระคุณขอแฟนกรุณอย่าลืมเด้อ อย่าลืมเด้อเออ ขอบคุณจ้า
ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับขอบคุณรอยยิ้มขอบคุณเสียงปรบมือ ทุกทุกท่านในวันนี้คือคนสำคัญของหมอลำใจเกินร้อยและก็แอนอรดีครับผม ม่วนจอยกันหน้าเวทีนะครับ
ไม่มีวันนั้นก็คงไม่ถึงวันนี้ยังจำได้ดีเส้นทางของสาวหมอลำหลายเวทีที่ให้โอกาสชี้นำผู้มีพระคุณทุกท่านหนูยังจด จำแฟนเพลงประจำสนับสนุนหนูไม่เคยลืมหนูจะไม่ลืมไม่ลืมแฟน แฟน เสียงลำใส่แค้นออดออดเอาเสียงลำมาออดออดขอพ้นไหวพระเจ้าใหญ่ไปรับทางในแฟนน้ำสมอยู่ถนอมไว้อายุนานอยู่ในวงการขอให้เด่นดังแฟนคือพลังช่วยชุบชีวิตแอนอรดีไม่ลืมพระคุณขอแฟนกรุณอย่าลืมเด้อ ขอแฟนกรุณ อย่าลืมเด้อเออเออเออ หักแพงกันโดนๆนะจ้า ขอบพระคุณทุกๆกำลังแรงใจ วอนปูซ้ำสูงผ่านไป